สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตแต่เช้าหน่อยนะวันนี้วันที่4ครับวันที่4เดือนกันยายนปี67นะแล้วผมจะพาเพื่อนๆเดินดูนะวันนี้มีรถอะไรเข้ามาบ้างนะครับที่แน่ๆจอดอยู่บนเชลฟ์นั้นก็คือเจ้าตัวCivic นะ Civic ปี19หรือ20เนี่ยเพื่อนๆนะ500,000ไม่เกิน 550,000 90,000เลขไมล์นะสวยๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินชมด้านในว่ามันมีรถอะไรที่เข้ามาบ้างไปกันเลยครับเพื่อน นี่คือในส่วนของรถที่จะรอไปให้กับทางหน่วยงานเช่านะเพื่อนนะเนี่ยไฮเอ็ด เดี๋ยวอีกหน่อยเราคงได้ซื้อนะเพื่อนนะแล้วก็เมื่อวานผมเห็นตัว MU-X ขับ4สีนี่แหละ เข้ามาเดี๋ยวผมพาเดินไปเรื่อยๆน่าจะอยู่ด้านในนะครับในโซนที่พร้อมขายอันนี้คือให้เช่านะเพื่อนนะเนี่ย พวก Honda ต่างๆเนี่ย นะครับรุ่นต่างๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย รอซื้อนะครับ มีในระบบประมาณ 7-8 พันคันไม่รู้ว่ารุ่นไหนยังไงบ้างมีทั้งรถยุโรปรถญี่ปุ่นนะ ก็ คอยติดตามผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับยังมองหาแต่ยังไม่ถูกใจก็ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆเพราะที่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีรถสดๆใหม่ๆสวยๆอย่างเงี้ยปีใหม่ๆนะครับให้เรามาได้ใช้กันเยอะแยะเลย มาจิตี้นะครับก็มาแล้ว แต่อันนี้คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ขายนะ แต่ก็จะมีมาให้เราขายเรื่อยๆนะผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ในส่วนของ รถ PPV นะครับกลุ่มรถบ้านเงี้ย Fortuner ผมมีให้อยู่น่าจะ 6-7 คันแล้วนะเพื่อนนะ ส่วนคลิปที่แล้วเนี่ยจะมีส่วนของสีบรอนซ์เงินหรือสีเทาแบบนี้เพื่อน เป็นขับ4นะมีอยู่3คันผมรอราคาอยู่นะครับ ทางส่วนกลางเริ่มกระบวนการนั่นคือในส่วนของ ประเมินตัวรถแล้วนะครับแล้วก็ส่งในส่วนของ การประเมินนั้นไปให้คณะกรรมการเพื่อที่จะออก เป็นราคาออกมาให้เราซื้อนะครับโอเค นี่ หน้ายาวคุณเพื่อนผมบอกเลยหน้ายาว มีเกียร์ธรรมดา4แถวอยู่2คันว่างนะครับเดี๋ยวผมพาเดินชม พอดีเพิ่งหลุดมาจาก การจองก็คือไฟแนนซ์ไม่ผ่านตอนนี้ไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะหินมากเพื่อน สเปคนี้ผมว่าอีกไม่นานนะสำหรับเจ้าตัว Ranger ผมเห็นเยอะมากเนี่ยตัวเนี้ย Ranger เป็น cargo box แล้วก็เป็นห้องเย็น เนี่ยค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมว่าอีกไม่นานเพื่อนๆได้ซื้อแน่ๆเนี่ย ตัวนี้เป็นสีดำเนี่ยคันนี้นะเพื่อนนะ เป็น 2.8 ขับ 2 นะใครสนใจทักมาแล้วกันนะครับตอนนี้คือกำลัง ประเมินตัวรถไปแล้วนะครับแล้วก็รอคณะกรรมการ ออกเป็นตัวราคาให้เราซื้อได้นะครับเนี่ย ยกสูง Prerunner เกียร์ธรรมดา อันนี้รอคันนี้นะครับคันนี้ ติดไปแล้วจองไปแล้วแต่ว่าเป็นไฟแนนซ์ แต่คันนี้ลูกค้าผมเอง ขออนุญาตไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับแต่ว่าอยู่จังหวัดระยองนะที่นี่คือ ท่านเจอ ตัวรถเสร็จก็ไม่รีรอครับก็คือทำการเรื่องของการ Booking ก็ซื้อเลย คันนี้ราคา 1,199,000 แต่ง VIP นะเพื่อนนะ ซึ่งจะมารับรถพรุ่งนี้ เนี่ยแต่ง VIP ชุดนี้สวยมากๆ คุ้มมากๆ อันนี้ปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับ ปรับสภาพให้แล้ว ปรับสภาพให้แล้วนะครับ ก็ รอแค่ไปดูในส่วนของตัวเครื่องเสียงก็จบแล้วนะครับ โอเค ในส่วนของ Camry ไม่ว่าจะเป็น 2.0G อันนี้รอราคานะครับ อันนี้เพิ่งเข้ามาได้นี่วันที่ 2 ก็เดี๋ยวรอราคาประเมินนั้นเพื่อนนะ 2.5G เหมือนกัน 2.5G สีขาว มุกนะ เดี๋ยวรอเอกสารนะมันมีลูกค้ามีเพื่อนๆถามมาอยู่ 2-3 ท่านนะครับคันนี้ ผมรอราคาอย่างเดียว ส่วน Majesty นะครับ ก็มีหลายๆท่านผมลงวิดีโอไปเมื่อวานก็มี complain ออกมาก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ แสดงความคิดเห็นนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวคันนี้ ผมบอกเลยว่าราคามันเนี่ยมันเป็นรถที่เป็นรถ หายากง่ายๆเนาะเป็นรถหายาก ก็อยู่ที่ว่าทางคณะกรรมการจะขายเท่าไหร่นะครับ ก็รอลุ้นราคากันแล้วกันนะครับเพื่อนนะ ถ้าใครสนใจก็ สอบถามผมมาได้ ส่วนมีท่าน เพื่อนๆนะครับ ถามผมมาเนี่ยไอ้เจ้าอีซูซุปี 20 เครื่อง 3.0 ออโต้เนี่ย ไม่ใช่ขับสี่นะ เป็นตัว Highlander เนี่ยมี 2 คัน 569,000 เลขไมล์50,000 กับ 60,000 ยังมีอยู่นะ ยังอยู่นะเพื่อนนะ ใครอยากได้มารีบมาเอาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถูกไปที่ลานประมูลก่อนนะครับ เนี่ยรถที่นี่จะค่อนข้างจะขายเร็ว Vios ก็เริ่มต้นจาก 299 นะ เนี่ยส่วนแคปนะครับ คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ ขายได้ ราคา3ไม่เกิน 350,000ก็มาดูกัน นะครับ หรือถ้าไม่มีเวลามาดูก็ให้ผม คัดให้ได้เลย ส่วนเจ้าตัวยกสูง Prerunner เกียร์ธรรมดามีอยู่ 6 คัน มีอยู่ 6 คันนะครับ มี 399 กับ 429 มาเลือกกันแล้วกันเนาะ ราคา เนี่ย อันนี้ ไม่ได้ใช้ไม่ขาย อันนี้ติดเช่าครับ จะเป็น ST เนี่ยกลุ่มเมื่อวานนะครับ ที่ผมอัปเดตไปทำวิดีโอก็คือราคาเขาลงนะครับ ราคาทางหน่วยงานปรับลง จาก 750,000เหลืออยู่แค่ 699 เอง อยากได้คันไหนนะครับเลือกได้ หรือจะให้ผมเลือกให้ได้เลยถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของตัวรถผมดูให้อยู่แล้วนะครับ สภาพรถไม่ต้องห่วง ปรับสภาพให้พร้อม ส่วนคัน Cargo Box นะครับ ความสูงประมาณ2เมตร10หรือ2เมตร30นะ คันนั้นเนี่ย คันนี้ เดินดูหน่อย เป็นเกียร์ออโต้นะเพื่อน ไมล์150,000ราคารอ เนี่ย ทะเบียนนี้นะ Cargo Box สวยมากเพิ่งปรับสภาพแล้วก็ กลับมาที่เรา นี่ให้ดู เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หายากนะ ผมบอกเลยนี่ไม่160,000ครับ160,000 168,430 กิโลเมตร เนี่ย โคตรสวย รถสวยมาก นะครับ คันนี้ เกียร์ออโต้ ใครหาอยู่ทะเบียนนี้ เนี่ยใครเอาก่อนได้ก่อนนะ กล่องโคตรสวยเลยครับก็บอกเหมือนทำใหม่เลยเพื่อนนี่คือเขาปรับสภาพสีมาให้แล้วนะครับ พร้อมขาย ผมว่าคันนี้มันปี 18 นะ ราคาไม่น่าแรงนะเพื่อนนะ ใครอยากได้ก่อนก็จองก่อนได้เลยนะครับ ส่วน นี่ เมื่อวานเข้ามานะครับ คันนี้รอขายนะ รอขายทะเบียนนี้นะเพื่อน รู้สึกจะเป็นท็อปสุดเลยนะครับ โฉมนี้น่าจะเป็นปี10 20หรือ21นะครับ นี่เป็นตัวขับ4นะครับ รอสเปคอยู่ผมยังไม่แน่ใจว่า เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ ทะเบียนนี้เผื่อใครหารถ PPV เอาไว้ลุยป่า ลุยเขาและเป็นรถครอบครัวด้วย คันนี้ก็ Isuzu ไม่ต้องพูดถึง ความประหยัดและแรงอยู่ที่เขาอย่างนี้แหละ สวยมาก สีเทานะ สีเทา สีเทา สวยๆเลย นี่เข้ามาเมื่อวานนะครับ เข้ามาเมื่อวาน ส่วนคันนี้ รอราคาประเมินเหมือนกันนะ ใครหาเผื่อมีใครอยากได้นะครับ เป็นไฮบริด โตโยต้าโตโยต้า นี่สวยๆ หลังคาดำ เป็นตัว Mid นะ ตัวนี้ยังไม่ถึงตัวพรีเมียม เป็น CHR Hybrid นี่ CHR Hybrid สีเทาสวยๆ นี่ อย่างที่เพื่อนๆเห็นแล้วครับ เพราะว่ารถที่นี่ค่อนข้างที่จะ อันนี้เป็น Altis 1.8 น่าจะเป็นตัว V ก็คือเป็นตัวท็อป เป็นตัว G ตัว G ตัวท็อปของ 1.8 นะ ราคารอก่อนนะเพื่อนนะคันนี้ Civic น่าซื้อมากเพื่อนตอนนี้มีราคาโปรอยู่ 500,000 ไม่เกิน 550,000สวยๆ ส่วนตัวนี้รอราคาอยู่นะครับ เป็น 4 wheel นะ 4 wheel คันนี้ มีเพื่อนๆแคปหน้าจอมาให้ผมคันนี้2-3ท่านแล้ว เดี๋ยวรอราคาก่อนนะครับ เดี๋ยวพอราคามาผมแจ้งไป นะครับ นี่สวยๆ ดูด้านหลัง Isuzu เดี๋ยววันนี้จะมีเพื่อนๆมาดูนะคันนี้ ราคา 319,000 เป็นสเปคห้างเลย รถสวยๆ ไมล์วิ่ง 201,000 แต่ว่ารถสภาพดีมาก ส่วนคันนี้ มีเจ้าของจองไปแล้ว ลูกค้าของหนุ่มน้ำมนต์เองก็คืออยู่ นครศรีธรรมราชนะ อันนี้รอจากไฟแนนซ์ดาว 50% ไม่น่ามีปัญหา เนี่ยกลุ่ม 3คันเนี่ย โอ้โหผมอยากรู้แล้วอันนี้คือรอราคาอยู่ ในส่วนของ 4 wheel เพื่อนๆเนี่ย 4 wheel 2.4 ขับ 4 มีอยู่3คันเข้ามา เลขไมล์เท่าที่ดูในระบบนะ มีเลขไมล์ 60,000 70,000 กับแสนนิดหน่อย รอราคาแล้วกันนะครับเพื่อนเนี่ย3คันนี้ ส่วนแคป ตัวนี้ นะครับ ซื้อได้ จำราคาไม่ได้แล้วตัวนี้เกียร์ธรรมดานะเพื่อนคันนี้ นี่ อันนี้ปรับราคาลงเหลือ699เพื่อนโอ้ยสวยสวย ไม่ต้องไปซื้อลานประมูลเลยส่วนคันนี้ ผมดูคร่าวๆนะแต่ว่าเลขไมล์มัน200,000 กว่าคันนี้ เป็นสเปคธรรมดา รอลุ้นอยู่แล้วว่า นะครับหลุดจองแล้วหรือยังคันนี้สีขาวนะเกียร์ออโต้เผื่อใครอยากได้ ราคา ถามมาแล้วกันนะครับในส่วนของทะเบียนนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ส่วน คันนี้ เป็นเกียร์ออโต้เข้าใหม่ นี่ ไมล์ 87,000ถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้โดนล็อกรถไปแล้ว 87,000ไม่ได้แต่ง VIP นะครับไม่ได้แต่ง VIP ราคาน่าจะเป็น1199เหมือนเดิม เป็น3แถวเบาะหนังสเปคห้าง แต่ไมล์นี่สิโดนใจมากไมล์ 60,000หรือ 80,000เนี่ยเพื่อน สวยๆใครอยากได้ทักมาแล้วกันเนาะ Fortuner สีขาวคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับ ก็มีหน้ายาวอยู่ 2-3 คัน 2 คันที่ว่างๆนะ ผมไปจี้ก่อนไปชี้ให้เพื่อนๆเห็น ที่มันว่างอยู่หน้ายาวเกียร์ธรรมดาเผื่อใครอยากได้ไป ใช้งานคือคันนี้ ทะเบียนนี้นะเพื่อนนะเป็น เบาะสี่แถว นี่เบาะสี่แถว สวยๆเปิดได้ด้วย นี่ให้ดูเลย เบาะสี่แถวคันนี้เลขมาอยู่ 92,000 นะ1199เพื่อนใครอยากได้นี่สวยๆเบาะสี่แถวครับสเปคห้าง นี่สเปคห้าง เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับสวยมาก รถเดิม หนึ่งคันนะคันนี้หน้ายาวที่ ว่างอยู่ นี่ ไปเดี๋ยวผมพาเดินอีกคันหนึ่งแล้วก็ ไปดูซิว่าโซนนู้นมันมีรถเข้ามาอีกไหม คือรถที่เนี่ยจะจอดอยู่ไม่เกิน 200-300 คันนะเพราะว่าพื้นที่เราเต็มนะครับ ที่เหลือก็จะไปจอดตามลาน แล้วก็ที่สำคัญคือถ้า เกิน1อาทิตย์แล้วเนี่ยรถเราจะถูกขยับก็คือไปที่ลานประมูลเลย ซึ่งไปลานประมูลเนี่ยเราสู้พ่อค้าไม่ได้อยู่แล้วเพื่อน ก็ มีอย่างเดียวเลยถ้าอยู่ต่างจังหวัดโทรหาผม ให้ผมเลือกให้ดูให้ เป็น โจทย์ที่ ง่ายที่สุดที่จะได้รถเกรดแบบนี้ไปใช้งานนะครับ ปกติแล้วเราเข้าไม่ถึงอยู่แล้วในส่วนของ ลานประมูลนะเพื่อนนะเพราะว่าไปปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยเราสู้ราคาพ่อค้าไม่ได้หรอก อ่ะนี่ ยังอยู่3แถวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคันนี้ก็ราคา399เริ่มต้นอ่ะ ผมต้องไปเช็คให้อีกทีนึงเป็น Prerunner ยกสูง นะครับเกียร์ธรรมดา เนี่ยยังอยู่นะครับเมื่อวานผมรีวิวไปแล้วก็ดู ในคลิปที่แล้วได้นะผมมาย้ำในส่วนของ Commuter ที่ว่าง พอดีไฟแนนซ์ไม่ผ่านอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาทะเบียนนี้ มี2คันนะคันที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นเบาะ4แถวเหมือนกันนะครับเพื่อน พอดีกุญแจเปิดไม่ได้ ถ้าใครอยากได้ก็แจ้งผมแล้วกันเดี๋ยวผมเบิกกุญแจแล้วก็มาดูภายในให้ เนี่ยสวยๆ1199ว่าไป นี่คือรถที่อัปเดตวันนี้นะเพื่อนนะก็ทั้งราคาแล้วก็รถเข้าใหม่ เผื่อโดนใจหลายๆคนเพื่อนๆหลายๆท่านที่ กำลังหากลุ่มรถที่ตัวเองอยากได้ที่ต้องการนะครับก็ มาเลือกหากัน เดี๋ยวผมช่วยดูอีกแรงหนึ่ง นะครับในส่วนของตัวรถ ว่ามันน่าซื้อน่าใช้ไหมนี่ ก็วันนี้อัปเดตนะครับในส่วนของ โกดังของเรานะครับซึ่งอยู่ แถวเพชรเกษมนี่แหละก็ เพื่อนๆถ้าอยากเข้ามาชมรถหรือว่ามาเลือกรถ อยากได้รุ่นไหนโทรหาผมก่อนนะ หรือว่าทักผมหาผมก่อนเราจะได้ดูว่ารถมันมีไหมนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางมานะครับ หลายๆท่านก็มาจากไกลเลยมาจากต่างจังหวัด เพื่ออยากมาดู พบปะพูดคุยกับหนุ่มมนด้วยและที่สำคัญคือมาดูรถว่า รถที่อยากได้มันมี สวยจริงนะตามที่ผมพูดหรือเปล่าครับก็ทุกคนก็ออกปากว่าโหรถสวยจริงโอเคสำหรับคลิปนี้อัปเดตในส่วนของสต็อกรถนะครับก็ มีทั้งรถเข้าใหม่ทั้งรอราคาใหม่นั่นเพื่อนนะแล้วก็รถที่น่าสนใจอีกหลายๆคันไม่ว่าจะเป็น Majesty ไม่ว่าจะเป็นPHEV ก็คือ Isuzu 4x4 นะผมมีเพื่อนๆถามเยอะนะแล้วก็ Commuter ว่างอีก2คัน เป็น standard นะครับเกียร์ธรรมดา ปี 21 นะครับมีปี 21 กับปี 19 นะครับก็เลือกเอาแล้วกันเนาะเพื่อนๆจะเอาใช้คันไหนก็เรียก ใช้บริการหนุ่มมนคนมาได้เลยโอเคสำหรับวันนี้อัปเดตให้เพื่อนๆประมาณนี้สต็อก สวัสดีครับ